ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หมู่บ้านเมฆฟ้าวิว เทศบาลตำบลบางปู สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ จัดโครงการสร้างอาชีพเพื่อชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน โดยเน้นการช่วยเหลือคนยากจนและผู้ที่ว่างงาน ในแต่ละพื้นที่ให้ได้รับการฝึกอบรม ในวิชาชีพและการบริการสังคม ปรับวิธีเรียนการสอนเพื่อลดรายจ่าย สร้างรายได้ให้กับประชาชนสามารถนำไปประกอบอาชีพ เน้นให้กลุ่มอาชีพรวมตัวเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพในชุมชน โดยได้รับความสนใจจากชาวบ้านในชุมชนเมฆฟ้าเพชรงาม ชุมชนคลองหลวงสาม ชาวชุมชนโอเชียนพนาสน และชุมชนคลองหัวลำพู โดยจัดการฝึกอบรมอาชีพการทำผ้าบาติกมัดย้อม การเพ้นกระจก การประดิษฐ์ที่คาดผมด้วยเชือก การทำขนมฝอยทอง การทำน้ำเต้าหู้นมสดและการถักเข็มขัดถักสร้อยคอ เป็นต้น สามารถนำไปพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ สำนักข่าว Pnn News รายงาน